สวัสดีครับ ต่อไปเราก็จะมาแนะนำนะครับในหน้าของ Dashboard นะครับของแอปพลิเคชัน Smart Health ที่ใช้กับนาฬิกาเพื่อสุขภาพ HCare Plus กันนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอปพลิเคชันก็จะปรากฏหน้าจอตามที่เห็นนะครับ เราสามารถที่จะ เลื่อนลงมานะครับ นี่นะฮะก็จะมีโหมดของฟังก์ชันสุขภาพต่างๆนะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับ อันแรกเลยก็คือเรื่องของการนับก้าวนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้นะครับ นี่นะฮะก็จะมีการแยกเลยว่าช่วงไหนเราเดิน เป็นจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เราสามารถกดดูย้อนหลังได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเราสามารถกดดูย้อนหลังไปได้เรื่อยๆนะฮะว่าวันไหนเราเดินมากเดินน้อยตรงเราจะเห็นว่าแต่ละช่วงจะมีกราฟบอกว่าเราเดินช่วงไหนมากช่วงไหนน้อยนะครับนี่ครับ ฟังก์ชันต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ซึ่งเราสามารถวัดผ่านตัว ของแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปสาธิตให้ดูแยกไปอีกต่างหากนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการมาดูข้อมูลย้อนหลังเราก็คือแตะตรงนี้นะครับ นี่ครับก็จะมีข้อมูลให้เราดูย้อนหลังนะครับ ในส่วนที่เป็นแถบยาวๆตรงนี้นะครับ หมายความว่าเราวัดจากนาฬิกาไว้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ดึงข้อมูลมานะครับ เราสามารถกดดึงข้อมูลได้ตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังดึงข้อมูลนะครับ เมื่อดึงข้อมูลเรียบร้อยแล้วจากแถบยาวๆก็จะกลายเป็น ปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ ซึ่งก็คือจะมี ตรงอันนี้บันทึกก็คือรูปกราฟนะครับ ว่ารูปกราฟเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการบันทึกรูปกราฟก็คือแตะตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับบันทึกรูปกราฟเรียบร้อย รูปกราฟก็จะไปอยู่ใน อัลบั้มรูปของเรานะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากต้องการดูผลการวิเคราะห์ด้วย AI นะครับ แล้วก็แตะตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งในท้ายคู่มือเราได้บอกเอาไว้แล้วว่า อาการไหนเป็นอย่างไรนะครับ สามารถไปดูกันได้ นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันของ ความดันโลหิตนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าความดันโลหิตล่าสุดของเรานั้นวัดได้ที่เท่าไหร่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ สูงสุดของวันนี้ที่เท่าไหร่ แล้วก็ต่ำสุดของวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อเราแตะเข้าไปนะฮะ ก็จะมี บอกว่า ค่าความดันในแต่ละช่วงนะครับ เรา มีอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตั้งเอาไว้ว่าให้มันวัดอัตโนมัติทุกๆ 20 นาที ก็จะมีค่าทุกๆ 20 นาทีให้เราเห็น อยู่ในแอปพลิเคชันนะครับทำให้แบบว่าเรามีค่าข้อมูลที่แบบว่าเราไม่ได้กดวัดแต่เราก็ยังรู้ว่าความดันของเรานี่เท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นของอัตราการเต้นของหัวใจนะครับก็จะมีค่าสูงสุดต่ำสุดแล้วก็ค่าล่าสุดเช่นกันนะครับ กดมาก็จะมีค่าข้อมูลต่างๆขึ้นนะครับ จะดูเป็นแบบกราฟตรงนี้ก็ได้นะครับจะได้ดูรู้ว่าช่วงไหน อัตราการเต้นของหัวใจเราขึ้นสูงหรือว่าช่วงไหนที่มันต่ำลงนะครับ ฟังก์ชันต่อมาจะเป็นเรื่องของการนอนหลับนะครับว่า เมื่อคืนนี้เราหลับไปจำนวนกี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีคุณภาพการนอนเป็นอย่างไรบ้างเมื่อแตะเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีรูปกราฟการนอนนะครับโดยฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็น เวลาเข้านอนนะครับ 23.35 นะครับเมื่อคืนนี้ที่ผมนอนนะ แล้วก็ตรงนี้คือ 06.07 ก็คือเวลาที่เราตื่นนอนนะครับ โดยในส่วนของแท่งสีม่วงที่เป็นแท่งเตี้ยๆตรงนี้นะครับสีม่วงอ่อนตรงนี้ก็คือช่วงเวลาที่เราหลับตื้นนะครับก็คือหลับยังไม่สนิทส่วน ช่วงที่เป็นสีม่วงเข้มสูงๆตรงนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราหลับลึกนั่นเองนะครับ ก็จะมีการบอกว่าเราหลับรวมแล้วทั้งหมดกี่ชั่วโมงหลับลึกเท่าไหร่หลับตื้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอาค่าที่ได้ทั้งหมดเนี่ย มาคำนวณเป็น คุณภาพการนอนของเรานะครับเมื่อคืนนี้ก็คือได้ไป4ดาวนะครับเพราะว่าควรนอนอย่างน้อย6ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับแต่นี่คือได้6ชั่วโมงครึ่งก็เลยเสียดาวไปนิดนึงนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งต่อจากการนอนนะครับก็จะเป็นเรื่องของออกซิเจนในเลือดนะครับซึ่งก็จะมีนะครับค่าสูงสุดต่ำสุดเช่นกันนะครับแล้วก็ค่าล่าสุด เมื่อเราไปดูนะครับก็จะเห็นเป็นกราฟอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือ98เนี่ยก็จะเป็นค่าปกติของคนทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับอาจจะมีบางช่วงที่มันน้อยต่ำลงนะครับนี่ เมื่อตอน 8 นาฬิกานะครับผม ต่อมาก็คือเรื่องของอัตราการหายใจนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าต่ำสุดค่าสูงสุดแล้วก็ค่าล่าสุดให้นะครับในหน้าแดชบอร์ดตรงนี้ นี่ครับเราก็ สามารถเลื่อนดู ข้อมูลได้นะครับหรือจะดูจากกราฟข้างบนก็ได้เช่นกัน สุดท้ายก็คือเรื่องของอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิก็จะมีค่าวัดมาให้เรานะครับ นี่ ย้อนหลังอันนี้ก็คือวัดทุก20ชั่วโมง อันนี้ก็วัดทุกๆ20นาทีเหมือนกันครับผมก็ จะมีค่าสูงสุดต่ำสุดอยู่ให้ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับในหน้าแรกอันนี้นะครับ และนี่ก็คือการแนะนำนะครับหน้าแดชบอร์ดในแอปพลิเคชัน Smart Health ที่ใช้คู่กับนาฬิกาเพื่อสุขภาพ HCare Plus นะครับ